สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้นะครับโอ้มาพูดถึงคู่เมื่อกี้หน่อยสำหรับเชลซีนะครับโอ้โหมีดราม่าท้ายเกมนะมาเจอตีเสมอครับนาทีที่เก้าสิบบวกเจ็ดนะครับสุดดราม่าจากวูลแฮมตันนะครับต้อนรับเจ้าของใหม่อย่างท็อดโบลี่หน่อยนะครับโอ้โหโคดี้เนี่ยมาโขกนาทีที่เก้าสิบบวกเจ็ดครับสิงห์บลูเนี่ยอั้นไม่อยู่ครับเจอวูลแฮมตันเนี่ยฮึดตีเจ้าสองประตูต่อสองสุดมันจริงๆนะครับ เล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะ ท็อดโบลี่ครับว่าที่เจ้าของใหม่เจอแบบนี้เซ็งแน่ๆครับเมื่อเชลซีเนี่ยนำห่างจากการยิงสองลูกในสองนาทีของโรเมลูลูกากูครับแต่มาเจอลูกฮึดของวูลแฮมตันท้ายเกมนะฮะโอ้โหสุดจัดจริงๆครับหลังตีไข่แตกได้ก่อนที่คอนเนอร์โคดี้เนี่ยมาหม่งทดในช่วงทดเวลานะครับนาทีที่เก้าสิบบวกเจ็ดครับตามตีเสมอเชลซีเนี่ยอย่างระทึกสองประตูสองครับทำให้อันดับสามเนี่ยสั่นคลอนแน่ๆครับเมื่ออาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสไล่จี้เหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้นะสำหรับเชลซี ก็ตอนนี้เชลซีเนี่ยไม่ชนะใครในลีกนะครับมาแล้วนะสามนัดติดต่อกันแล้วนะครับ ยิ่งวันนี้เนี่ยเล่นในบ้านของตัวเองด้วยครับประเดิมของเจ้าของใหม่ด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสุดดราม่าจริงๆนะจะชนะอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่ชนะนะไปเจอแบบนี้ก่อนครับมันก็เป็นงานที่ยากลำบากด้วยนะครับยิ่งมาเจอโคดี้โขกอย่างนั้นนะครับ แต่ลูกากูยิงได้นะวันนี้โอ้โหลูกากูยิงตั้งแต่ลูกแรกครับก็คือลูกจุดโทษนะครับที่ลูกากูยิงให้เชลซีออกนำไปก่อนนะครับ แต่ก็สุดมันจริงๆนะครับที่ดวลกันวันนี้นะครับก็เพราะว่า เป็นเพราะอะไรไม่รู้ตอนนี้โอ้โหแผงหลังเลือดค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงสำหรับเชลซีตอนนี้ครับลูกทีมของโทมัสทูเคิลทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ไล่กันสุดมันจริงๆสำหรับวูลแฮมตันกับเชลซีนะครับวันนี้มาเยือนถึงถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับวูลแฮมตันนะครับทำเชลซีปั่นป่วนอยู่นะฮะ ขอบคุณนะครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับสวัสดีสวัสดีครับ